กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละปนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ
ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดหนองแขม หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลหนองกุลา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวงเทวดา โดยอาจารย์แม่วัง ณ สถานวังเกสร เวลา สิบแปดนาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์เย็น พิธีสมโภชองค์มหากฐิน ประธานทอดกฐิน คือคุณพีรพงษ์สายทอง อาจารย์แม่วัง ณ สถานวังเกสร ที่ปรึกษาจัดงานทอดกฐิน ดร.ณัฐวัฒน์หรืออาจารย์ตั้ม หัวหน้าศูนย์วัฒนธรรมศึกษา มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาพิษณุโลก วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา ทำบุญตักบาตร เวลา สิบนาฬิกา พิธีถวายผ้ากฐิน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา สิบสองนาฬิการ่วมรับประทานอาหาร สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง สี่ หก ห้า สี่ ห้า พระอาจารย์ดอกเตอร์ประสิทธิ์ ชิตมาโร เจ้าอาวาสวัดหนองแขม ติดต่อร่วมทำบุญ บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หก สอง สี่ ศูนย์ ห้า เก้า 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 ชื่อบัญชีวัดหนองแขม ก่อสร้างบุญออนไลน์ วัตถุประสงค์ หนึ่ง ปูพื้นกระเบื้อง ลานพระวิหารพญานาค อานิสงส์ทำกิจการงานเกิดความราบรื่นสำเร็จ สอง สร้างหลังคาปกคลุมพระวิหารปู่พุทธชงนาคราช อานิสงส์อยู่เย็นเป็นสุข มีผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ขอให้มีมนต์มหาเมตตา มีวาสนา เกิดความร่ำรวยรุ่งเรืองมั่นคง โชคดีมีปาฏิหาริย์บังเกิดแก่สาธุชนคนดีทุกท่าน ตลอดกาลนานเทอญ
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจาก